สวัสดีครับ คุณกำลังอยู่กับช่องมัจฉาจอมป่วน Maesot สอดนะจ๊ะ สำหรับคลิปนี้นะครับอาจจะไม่ค่อยมีเรี่ยวมีแรงทะลึ่งตึงตังสักเท่าไหร่นะครับเนื่องจากว่าดู ขี้ม้านะ <laughs> เพิ่งแต่งเล็บม้าเสร็จนะครับทีนี้ วันนี้เนี่ยเป็นวันที่ยี่สิบแล้วนะครับเดี๋ยวจะเอาเจ้าขวัญเนี่ยไป ฟาร์มหมอปอนะครับไปหาหนุ่มละนะครับก็เพิ่งทำลงทำเล็บเสร็จนะครับสำหรับอุปกรณ์ทำเล็บก็ มีอย่างที่เห็นนะครับเคยเอาลงมาให้แล้วในช่องนะครับก็ลองดูใน playlist ขี่ม้าแอลได้นะครับสำหรับใครที่ดูคลิปนี้อยู่ เดี๋ยวผมจะเอาเรื่องของการเคลื่อนย้ายม้านะครับว่าจะต้องทำยังไงบ้างนะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของเตรียมความพร้อมในเรื่องของตัวม้านะครับแล้วก็อีกสำคัญหนึ่งก็คือเป็นเอกสารนะเดี๋ยวเรามาคุยกัน สำหรับใครที่ดูอยู่นะครับหรือว่าเข้ามาดูเป็นครั้งแรกก็ฝากกดติดตามช่องมัจฉาจอมป่วน Maesot กดกระดิ่งกลิ้งกลิ้งและที่สำคัญฝากนั่งดูโฆษณาให้ด้วยเพื่อที่จะได้เป็นค่าอาหารน้องม้าทั้งสามตัวและที่สำคัญถ้าใครชอบก็กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะจ๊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 ะ แอคโคทำไม มันเหนื่อย <laughs> ไม่ใช่หรอกที่ทะลึ่งตึงตังไม่ค่อยจะออกสักเท่าไหร่มันเหนื่อยนะครับก็ทีนี้ เราจะมาคุยกันว่าเวลาเราจะเอาม้านะครับไปหาลูกเขยไปปิดปิดปิดเนี่ยจะต้องทำอะไรกันบ้าง step แรกนะครับเราเตรียมทางกายภาพก่อนไหมหรือเราจะคุยเรื่องเอกสารก่อนจะเอาอย่างไหนไหนๆก็อยู่ในข้อนี้คุยกันเรื่อง ไอ้นี่ก่อนเลยดีกว่าเรื่องการเตรียมความพร้อมนะครับของในการ step ม้าเลยอะเราคุยเรื่องเอกสารเลยดีกว่ามันง่ายกว่านะครับ ในการที่จะเตรียมเอกสารเคลื่อนย้ายม้านะครับจะไปอยู่แล้วเนี่ยเตรียมความพร้อมแบบว่า safe ทั้งคนทั้งม้าเลยนะอ่าเอาแบบละเอียดเลยนะหนึ่งนะครับ เอาเลือดม้านะครับดูดเลือดม้าส่งตรวจนะครับดูดเลือดดูดยังไงนะครับ อาบน้ำให้ไปเมื่อวานเนี่ยมอมเป็นหมาอีกแล้วนี่นะครับการดูดเลือดนะครับกดเส้นเลือดตรงนี้นะครับมันจะปูดขึ้นเห็นไหมตรงนี้นะครับตรงนี้มันจะเป็นเส้นเลือดนะครับทีนี้อันนี้สำหรับใครที่ไม่รู้นะหรือว่าใครอยากจะลองดูดเองนะครับก็กดนะครับมันจะปูดขึ้นก็จิ้มเลือดนะครับแล้วก็ซื้อหลอดเลือดมามันจะมีสองสีสีม่วงกับสีแดงนะครับต้องไปแลบนะครับมันจะมีแลบ เราก็หยดเลือดเข้าไปในหลอดนะครับแล้วก็ส่งนะครับไปตรวจที่ โรงพยาบาลสัตว์นะครับโรงพยาบาลม้านะครับก็แล้วแต่ว่าใครจะสะดวกยังไงนะครับพอส่งไปแล้วก็รอผลแต่ถ้าห้าวนะครับหรือว่ามันใกล้เต็มทีแล้วผลที่เราส่งไปกับม้ากำลังเป็นฮีทอยู่เนี่ยพร้อมที่จะเดินทางนะครับก็ขอเขาเขาก็จะส่งทางไลน์มาส่งเป็นไฟล์มาก่อนนะครับส่วนตัวจริงเขาจะใส่ซองจดหมายส่งจดหมายมาให้คุณถึงหน้าบ้านนะครับเพราะฉะนั้นอันนั้นต้องรอหน่อยแต่ถ้าเตรียมการตั้งแต่เนิ่นๆก็ส่งผลเลือดแล้วรอใบจริงก็ไม่เป็นไรเขาส่งไฟล์มาให้คุณก็ไปปริ้นนะครับก็ไม่ใช่ปัญหาอันนี้เราทำได้นะครับเพราะว่ามันเป็น ของของเราโดยตรงบริสุทธิ์โปร่งใสนะครับอันนี้ไม่มีใครขัดแย้งนะครับแล้วก็ปศุสัตว์เขาก็ไม่กังขานะครับเพราะว่ามันเรื่องสรีระส่วนสูง รูปพรรณต่างๆเนี่ยอันนี้มันเป๊ะแล้วอ่ะ ทีนี้เนี่ยเราใช้เป็นสำเนานะครับก็คือส่งไฟล์ไปปริ้นแล้วก็ส่งได้นะครับไม่เป็นไร ก็ step ต่อมานะครับพอได้ใบแล้วก็เอาไปส่งให้ปศุสัตว์ปุ๊บใช่ไหมทีนี้ม้านะครับในการจะเคลื่อนย้ายมันต้องมีเล่มทะเบียนก่อนนะครับมันต้องมีเล่มม้าสมุดประจำตัวม้าหรือบัตรประชาชนม้านะครับก็คือต้องมีใบนะครับระบุตัวตนม้าที่ชัดเจนนะครับแต่ในการที่จะระบุนั้นก็จะต้องตรวจเลือดเหมือนที่กล่าวไปนะครับต้องมีผลเลือดว่าปราศจากโรคติดต่อนะครับไม่ว่าจะเป็น อี เอ เอ หรือเซอร่านะครับและทีนี้เราก็ไปที่ปศุสัตว์พอไปปศุสัตว์ปุ๊บนะครับเราก็ไปทำการ แจ้งว่าจะทำเล่มม้านะครับอ่าพอทำเล่มม้าปุ๊บนะครับทำเล่มม้าแป๊บเดียวเองไม่ยากนะครับทำสมุดม้าสมุดประจำตัวม้าพอทำสมุดประจำตัวม้าปุ๊บเราก็สามารถที่จะเคลื่อนย้ายม้าได้ละนะครับแต่ของม้าแข่งเนี่ยมันจะมีเล่มของมันอยู่ละเล่มหน้าปกสีเหลืองนะครับอันเนี้ยมันเป็นเล่มถาวรแต่ถ้าม้าทั่วไปเนี่ยอายุจะอยู่ได้ประมาณหกเดือนนะครับหกเดือนมันก็จะหมดอายุละคือพูดง่ายหมดวีซ่านะครับก็ถ้าจะต่อก็ต่อใหม่แต่ถ้าไม่ได้เคลื่อนย้ายไปไหนเราย้ายสมมติเราซื้อม้าจากข้างนอกนะครับเข้ามาไว้ในคอกเราปุ๊บเราไม่เคลื่อนย้ายไปไหนเราก็ไม่ต้องทำอะไรนะครับปล่อยมันหมดก็หมดไปนอกจากเราจะเอาออกไป ทำอะไรก็แล้วแต่จะค้าจะขายนะครับจะไปผสมมาลูกก็ว่ากันไปนะครับอ่านั่นก็อีก step นึงแล้วค่อยต่อเล่มใหม่นะครับทำเล่มใหม่ก็ในการทำเล่มถ่ายรูปหน้าตรงนะครับด้านข้างนะครับสองด้านแล้วก็ตุ๊สนะครับอ่า ก็ถ่ายไปด้วยแนบไปนะครับก็ไม่มีอะไร เท่านั้นแหละง่ายๆได้เล่มละนะพอได้เล่มปุ๊บเราจะทำการเคลื่อนย้ายทีนี้เราจะย้ายไปนะครับเราจะทำการเคลื่อนย้ายปุ๊บเราทำยังไงนะครับอย่างตอนเนี้ยที่ผมกำลังจะเคลื่อนย้ายเนี่ยจะทำยังไงก็คือ ผลเลือดเนี่ยเจ้าของจะต้องเป็นคนตรวจเองนะครับส่งตรวจเองแล้วก็เวลาจะเคลื่อนย้ายนะครับเราก็ไปทำเรื่องที่ปศุสัตว์พอผลเลือดได้ปุ๊บทีนี้ปศุสัตว์จะถามว่าคุณนะครับจะเอาไปลงที่ตรงไหนนะครับก็ระบุฟาร์มบอกตำแหน่งเข้าไปว่าฟาร์มนี้ฟาร์มนี้อย่างผมจะไปฟาร์มหมอปอนะครับผมก็บอกไปเลยฟาร์มหมอปอนะครับเอาไปเพื่ออะไรผสมพันธุ์นะครับอ่า ชัดเจนเขาก็จะแทงเรื่องไปแล้วก็ส่งเรื่องไปทางนู้นนะอันเนี้ยเขาก็จะคุยกันเองว่าโอเค ที่ปลายทางเนี่ยมีที่อยู่แน่นอนชัดเจนนะครับไม่โลเลไม่มีอะไรผิดพลาดพ่อม้ามีชื่อในทะเบียนนะครับของอ่าฟาร์มหมอปอแน่นอนนะครับโอเคอันเนี้ยเราก็ไม่ใช่ปัญหา เสร็จปุ๊บเราก็จบกระบวนการนะครับเรื่องเอกสาร อ่ะของม้านะ เอกสารม้าเนี่ยจบแล้วทีนี้มันจะไปอีก step นึงก็คือ step ของรถเทรลเลอร์ที่อยู่บนนู้นนะครับก็คือทีนี้เนี่ยปศุสัตว์ก็จะถามเรื่องของใบอนุญาตนะครับใบรอสิบขนย้ายม้านะครับแล้วก็ทะเบียนรถนะครับแล้วก็ถามว่ามีไหมนะครับถ้าเราเป็นคนขนเองเราต้องทำใบรอสิบนะจ๊ะเพื่อเคลื่อนย้ายม้า หนึ่งพันห้าสิบ บาทนะครับเพราะทำไปเมื่อกี้นะครับไม่ทำไม่ได้นะครับเดี๋ยวไปกลางทางแล้วเจอด่านเนี่ยงานงอกนะครับเอาเงินที่จะให้เขาไปกินเล่นฟรีๆเอามาทำ ไอ้นี่ใบเคลื่อนย้ายดีกว่านะครับเออนั่นแหละแล้วก็ไม่ต้องไปสวมรอยใครนะทำเองนะครับไม่ต้องไปแอบอ้างเอาของเพื่อนมาเพราะว่า ฝั่งเนี้ยขาไปอาจจะได้แต่ขากลับเนี่ยคุณจะเอาใครมาถ้าคุณเป็นมันเป็นรถคุณเองนะคุณมีไว้ดีที่สุดนะครับก็จะบอกไว้เผื่อใครอยากจะหัวหมอซิกแซกไม่ยอมอยากจะจ่ายเงินนะ มันไม่คุ้มนะครับ เสร็จปุ๊บเนี่ยพอได้ใบรอสิบปุ๊บเรามีใบคนขับรถนะครับอ่าปศุสัตว์ก็จะขอเรื่องของใบคนขับรถการเคลื่อนย้ายพอได้ปุ๊บเขาก็จะแทงเรื่องไปว่าโอเคผ่านนะมันก็จบนะครับมันก็ไม่มีอะไรละอ่าในด้านของเอกสารมันมีเพียงเท่านี้แหละทีนี้ในด้านของเอกสารผลเลือดนะครับอ่า อันนี้สำคัญนะใครดูอยู่ฝากกดติดตามไว้เลยนะจ๊ะและที่สำคัญเนี่ย ฝากกดกระดิ่งเก้งๆและนั่งแชร์ให้ด้วยนะครับและที่สำคัญนั่งดูโฆษณาให้ด้วยอย่ากดข้ามนะจ๊ะฟังเสียงนะครับอ่อนระหวยโรยแรงแล้วเนื่องจากว่า ปัดตีนไปสี่ตีนนะครับ <laughs> ตอนนี้ เหนื่อยอ่อนนะครับ การทำเล็บม้ามันปวดเอวนะครับมันต้องก้มแล้วก็แต่งนะครับทีนี้เนี่ยเอกสารต่างๆเราก็เสร็จนะครับเป็นอันเสร็จพิธี มันก็ไม่มีอะไรละถ้าเขา say yes ก็ yes ละนะครับมันถ้าไม่โลเลเหมือนไอ้ที่นครสวรรค์นะครับทีแรกที่ผมจะเคลื่อนย้ายไปอันนั้นพ่อม้าไม่มีเล่มนะครับไม่มีประวัติ อ่าอันนั้นเราก็จะเคลื่อนย้ายไปไม่ได้เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาจะเคลื่อนย้ายก็พยายามเช็คให้ดีๆว่าไอ้ตัวที่เรา หมายตาไว้เนี่ยมันชัวร์ไหมนะครับเออมันเป็นยังไงเป็นม้าเถื่อนไหมนะครับมันอยู่ในรูปประวัติไหมถ้าอย่างเงี้ยโอเคเช็คให้แน่ถ้าแน่ปุ๊บไม่มีปัญหาอะไรละเรื่องลงเรื่องรถเรื่องเคลื่อนย้ายเรื่องคนขับนะครับถ้าจ้างเขาก็ง่ายก็คือเราไม่ต้องมาวุ่นวายเรื่องเอกสารพวกนี้นะครับเรื่องเอกสารเกี่ยวกับรถนะแต่ส่วนเลือดเนี่ยเจ้าของต้องดูดเองนะย้ำย้ำ ต้องดูดเองนะจ๊ะไม่ไม่ดูดเองก็ต้องให้ปศุสัตว์ให้สัตวแพทย์มาดูดให้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยแต่ละพื้นที่เคี่ยวไม่เคี่ยวไม่มันไม่เหมือนกันนะครับแล้วในใบตรวจเลือดเนี่ยผลเลือดมันมีย้ำอยู่ว่าใครเป็นผู้ตรวจอะไรเงี้ยอ่าถ้าอยู่ในดงม้าเนี่ยคือโซนนั้นมีม้าเยอะๆเขาอาจจะต้องมีอ่าสัตวแพทย์มาดูดเลือดให้อะไรเงี้ยเพื่อเป็นการยืนยันว่าเอ้ยไม่ใช่เลือดม้าตัวอื่นอ่านะครับแต่ถ้าอยู่บ้านนอกคอกนาแบบนี้ห่างไกลจากฝูงความเจริญไฮโซของม้านะครับไม่ได้อยู่ในแวดวงม้ามันก็ไม่เป็นไรนะครับที่นี่เขาก็ไม่ได้ว่าอะไรนะครับเพราะว่ามันไม่ไม่มีผลทางธุรกิจสักเท่าไหร่นะครับอ่า เพราะว่าไม่ได้ ทำมาค้าขึ้นกันง่ายเหมือนวัวที่นี่วัวควายจะเยอะเขาจะเคี่ยวกับเรื่องวัวเรื่องควายมากกว่า ทีนี้เนี่ยเราก็จบเรื่องนี้ไป แล้วเราจะมาดูเรื่องนี้นะครับหิมะตกใช่ไหมไม่ใช่นะครับมันคือเล็บนะครับผมปัดเล็บม้านะครับทีนี้เนี่ยเราจบเรื่องเอกสารเราจะมาต่อกันด้วยเรื่องของการเคลื่อนย้ายม้าการเตรียมตัวความพร้อมของตัวม้าละทีนี้นะครับในการที่เราจะเตรียมตัวความพร้อมของม้าเตรียมยังไงนะครับเตรียมแรกเราจะต้องรู้ว่าม้าเรานั้นพร้อมที่จะปิดปี้ปิดนะครับพอตก ก้นปุ๊บจะต้องยกปั๊บนะครับตบซ้ายปุ๊บอ้าขาปั๊บเชานาวีปั๊บเลยนะครับก็คือประมาณนั้นนะครับ แตะหน่อยพลิกแน่ต้องรู้ท่ารู้ทางอ่ะอันนั้นใช้ได้ นะครับอันนี้เราจะต้องรู้ว่ามันเป็นยังไงมันพร้อมหรือยังนะครับอ่าทีนี้เนี่ยเวลาม้ามันเป็นเนี่ยมันจะเป็นไงมันจะยกหางบ่อยๆแบบนี้นะครับมันจะเริ่มยกหางแบบนี้บ่อยๆนะครับเริ่มยกแล้วเริ่มขมิบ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 ปิ๊บปิ๊บนะครับพูดลึกไม่ได้พูดชัดเจนพูดชัดเจนเดี๋ยวโดนอีกนะครับช่องมารยาทไทยเดี๋ยวมันไม่ให้ตังค์ผมอีกมันติดเหลืองอีกนะครับ มันก็จะยกโคนหางแล้วมันจะกระมิบปิ๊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 บแล้วก็เวลาฉี่ฉี่มันจะข้นมันจะเหนียวนะครับอ่าแล้วตะมุตะมิก็จะบวมๆนะครับอ่าอันนั้นแหละเริ่มเป็นฮีททีนี้เราจะต้องเช็คบ่อยๆว่าเฮ้ยม้าเราอะวันที่เท่าไหร่มันถึงจะเป็นนะครับแล้วก็ถ้าไม่มีตัวผู้นะไม่มีตัวผู้คอยเช็คแต่ถ้ามีตัวผู้ใกล้ๆเราก็จูงกันมาหาเวลามันเป็นเนี่ยมันจะ มันจะร้องใส่เลยตัวผู้มันจะร้องอีนะครับพอร้องปุ๊บตัวเมียฉี่จะแตกตัวเมียจะฉี่อันนั้นอาการแสดงว่าโอเคกำลังเป็นนะครับก็คือพร้อมที่จะปิดปิดปิดกันนะ อันนั้นแหละคือสัญญาณละว่าเคลื่อนย้ายได้นะครับเอาไปได้อันนี้หนึ่งนะครับสองรู้ละว่ามันเป็นวันที่เท่าไหร่นะครับเราคำนวณไว้เลยนะครับทีแรกเราอาจจะคาดคะเนไว้ก่อนเช็คนะครับเช็คว่าวันที่เท่าไหร่นะครับเสร็จปุ๊บเวลามันเป็นฮีทเนี่ยมันจะเป็นห่างกันอยู่ประมาณ ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบสาม วันนะครับโดยประมาณนะ ที บี จะประมาณนี้นะแต่พันธุ์อื่นไม่แน่ใจ ก็ เสร็จปุ๊บเนี่ยมันก็อยู่ประมาณนี้พอเราเช็คได้นะครับในเรื่องของตัวม้าเรานะครับว่าโอเค เสร็จปุ๊บนะครับเราทำเรื่องเอกสารนะครับรอเลยทีนี้ พอรอปุ๊บใช่ไหมทำเรื่องเอกสารเคลื่อนย้ายอะไรรอรอปุ๊บก่อนจะเคลื่อนย้ายอย่างเมื่อวานเนี่ยผมอาบน้ำไปรอบหนึ่งแล้วนะครับแต่ด้วยความซกมกของมัน นะครับมันก็ดูเดี๋ยวต้องอาบอีกรอบหนึ่งนะครับ ถามว่าทำไมต้องอาบน้ำม้านะครับอาบน้ำม้าเพื่ออะไรในการที่เราจะเคลื่อนย้ายไปไม่เห็นจะเป็นเลยเดี๋ยวเขาก็อาบให้เขาจะอาบให้คุณเปล่าเออนะครับ เรามีหน้าที่อาบน้ำม้าให้เรียบร้อยนะครับอาบน้ำขัดสีชวีวันอาบน้ำเสร็จนะครับ ก็กาดแดดนะครับให้มันแห้งแห้งก็เอากลับมาไว้ไว้ปุ๊บนะครับสมมุติถ้ามีเวลานะภายในหนึ่งวันนะอย่างพรุ่งนี้เราจะเดินทางเนี้ยเราอาบนงอาบน้ำเสร็จแห้งนะครับเราก็เอาเข้ามาแล้วมาทำเล็บนะครับเล็บสำคัญชะไหนนะครับเล็บเนี่ยเราไม่รู้ว่าเวลาเราไปอยู่กับเขาอยู่ในฟาร์มเขาจะดูแลเราได้ขนาดไหนแค่เล็บให้เราไหมหรืออะไรยังไงหรือจังหวะที่ม้าอยู่กับเรานะครับม้าเล็บเนี่ยเริ่มฉีกยาวนะครับเริ่มอมละนะครับอมอมยังไงบางทีมันจะมีรอยแทรกรอยแตกนะครับพวกอ่าเยี่ยวขี้มันกัดมันเข้าไปขวัญยกขาให้ดีหน่อย ยกขาก่อนยกขาให้ดีหน่อย เอาขาข้างนี้มา ข้างนู้นไม่เอาเอาข้างนี้อ่าทีนี้นะครับมันจะเป็นรอยแตกเนี่ยอย่างเงี้ยผมจะปัดนะครับมันจะเป็นเหมือนสองชั้นเราต้องปัดสี่สิบห้าแบบนี้ไล่นะครับแล้วขี้นี่นี่ตรงนี้เห็นไหมมันจะเป็นมันจะเป็นชั้นเห็นไหมอ่ะเดี๋ยวก่อนอยู่ดีๆก่อนเดี๋ยวให้กินเดี๋ยวตัดหญ้าให้ เดี๋ยวจะให้กินหญ้าสดแล้วไปมึงได้กินแต่หญ้าแห้งแน่ นี่นะครับเนี่ยมันจะเป็นร่องบัวแบบนี้ อันนี้เขาเรียกว่าบัวนะจ๊ะบัวเนี่ยมีสี่เหล่านะครับ แต่ม้าเนี่ยบัวมีสี่ตีนนะครับอ่าอันนี้คือร่องบัวเราก็จะเปิดร่องบัวนะครับ เพื่อให้ขยายตรงนี้นะครับ ให้มันกว้างนะครับ ขี้มันจะไม่อัดนะครับ ขี้จะไม่อัดตรงนี้ พอเราแต่งแบบนี้เวลาเข้าไปที่นู่นปุ๊บตรงนี้มันก็จะไม่เกาะแล้วเห็นไหมผิวสัมผัสมันนะครับอ่า พอเราแต่งแบบนี้ไปเนี่ยเราแต่งไปก่อน เวลาเราไปอยู่ที่นู่นเขาไม่แคะลงแค่เล็บให้เราแต่ม้าเราเดินในคอก เวลาขี้มันอาดอาดถ้ามันแห้งมันหรือมันกระแทกเท้านะครับขี้มันจะหลุดจากจากบัวมันเลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นสิ่งหนึ่งที่เราเตรียมการไปไว้ก่อน เพราะทุกครั้งที่เวลาเอาม้าไป ผมจะก็จะทำแบบนี้นะครับ เพราะว่ากลัวนะครับ ไม่งั้นเนี่ยบางทีเล็บยาวนะครับ บัวไม่ได้แต่งหรืออะไรก็แล้วแต่แล้วไปอยู่กับเขาอ่ะ แล้วเขาไม่ได้ทำอะไรเงี้ย บวกกับที่ระยะของเราที่มันควรจะทำแล้วเนี่ยเราไม่ทำเนี่ย บางทีบัวอาจจะนิ่มนะครับ อาจจะเน่า อาจจะอะไรก็แล้วแต่เยอะแยะนะครับ ม้าแข่งเนี่ยมันเป็นง่ายนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเตรียมความพร้อมไป รวมถึงม้าตัวอื่นเหมือนกันนะครับ ม้าตัวอื่นที่จะเอาไปก็ควรที่จะแต่งนะครับ ไม่ใช่ว่าแต่ม้าแข่งนะ เตรียมความพร้อมไปเนี่ยดีที่สุดแล้วนะครับ อ่า ทีนี้เนี่ย พอแต่งเล็บแล้วมันก็ไม่มีอะไรแล้วล่ะนะครับ นอกจากที่เราจะเตรียมการไม่มีอะไรละ มีอย่างเดียวคือ ถ้าอาบน้ำวันนี้พรุ่งนี้เดินทางก็อาบวันครั้งเดียว แต่อันเนี้ยอาบเมื่อวานไปแล้วหนึ่ง step นะครับสามตัวเลย เดี๋ยวก็จะอาบอีกรอบนึงนะครับสำหรับวันนี้ เพราะอะไรรู้ไหมในการอาบน้ำผมบอกไปยังยังใช่ไหม <laughs> เบอร์โมโมจนเบอร์ตอนนี้เหนื่อยนะครับ เหงื่อออกเยอะมากเลย ขนาดเปิดพัดลมแล้วนะ ก็เทเลอร์นั่นน่ะมันมีมุ้งอยู่นะครับ เราก็กางมุ้งไว้ ตอนนี้เขามีกฎว่าให้กางมุ้งแต่หลาย ๆ คนเขาก็เริ่มปลดมุ้งกันละ เพราะว่าอ่ามันไม่เจอแมลงดูดเลือดนะครับ ไม่เจอเหลือบเจออะไรม้าไม่ล้มตายกันแล้วตอนนี้นะครับเขาฉีดวัคซีนกันด้วยอะไรด้วยเนี่ย แต่ทีนี้ถ้าเราไม่มีมุ้งนะครับ ไม่มีมุ้งแต่ผมติดมุ้งแล้วนะ ถ้าไม่มีมุ้งนะครับ หมายความว่าไงกลิ่นตัวของม้าเวลามันนอนทับขี้ทับเยี่ยวเนี่ย ตัวมันเนี่ยจะเกิดเหงื่อเวลาอยู่บนรถมันร้อนมันอบ และทีนี้เหลือบต่างๆนะครับ ก็จะเข้ามาลุมแมงงแมงวันก็จะมาตามลายทางต่างๆ ซึ่งเราไม่รู้ว่าแต่ละที่นั้น มันเยอะมันมากมันน้อยแค่ไหนนะครับ แล้วก็เป็นโรคเป็นภัยอะไรไหมนะครับ ดีที่สุดนะครับ ควรที่จะไม่ให้มีกลิ่นเยอะนะครับ คืออาบน้ำให้ม้าก่อนนะครับ แล้วก็ก่อนเดินทางนั่นแหละคือสิ่งที่น่าจะรอบคอบที่สุดนะครับ อันนี้ผมทำแบบนี้ของกับผมอะกับม้าประจำนะเออส่วนใครจะคิดยังไงก็ขี้เกียจก็แล้วแต่นะครับ แต่ตามหลักแล้วควรที่จะต้องเป็นแบบนี้ โอเคนะจ๊ะมันกินขี้ตัวเองนะครับ เพื่อปรับสมดุลในลำไส้นะครับ อันนี้เป็นเรื่องจริง เพราะว่าไม่ได้ให้กินหญ้าสดหลายวันแล้วเดี๋ยวนี้จะตัดให้แบบเต็มๆเลย เพราะว่าถ้าไปแล้วคงไม่ได้กินหญ้าสดแล้วคงเจอเจอแต่แพงโกล่านะครับ แล้วก็กลับมาคงเป็นผีดาดานะครับ มีแต่กระดูกกลับมาอีกแหละผอมนะครับ เพราะส่วนใหญ่แล้วทุกครั้งเลย เวลาไปทีไรผอมนะครับ แต่อันเนี้ยมันผอมโดยการที่มันไม่ได้วิ่งอยู่แล้ว มันก็จะเป็นทรงประมาณนี้ แต่เวลาผสมพันธุ์จริงๆเขาไม่ค่อยมาอ้วนสักเท่าไหร่นะเขาบอกว่ามันจะติดง่ายนะครับ อืมก็นั่นแหละ ก็แล้วแต่สูตรแต่อะไรอย่างเงี้ยก็ไม่แน่ใจเหมือนกันแหละแต่ช่วงนี้ไปผสมไว้ก็ดีนะครับโอเคก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้แล้วกันอันเนี้ยเป็นรายละเอียดทั้งหมดแล้วนะที่จะต้องทำการเคลื่อนย้ายนะครับเดินทางนะครับไม่ว่าจะเป็นเอกสารหรือตัวม้านะครับแล้วก็ตัวเจ้าของที่จะต้องดูแลใส่ใจโอเคนะจ๊ะสำหรับคลิปนี้ก็จะฝากไว้เพียงเท่านี้นะจ๊ะนะจ๊ะนะจ๊ะเดี๋ยวเราไปดูข้างบนกันดีกว่านะครับว่าเทรลเลอร์หน้าตาเป็นยังไงติดมุ้งยังไงนะครับและไอ้สำหรับไอ้เนี่ยเดี๋ยวจะโดนอัดหนักเดี๋ยวจะดูคลิปการฝึกม้าได้แล้วนะครับว่าจะฝึกยังไงขี่ยังไงนะครับไอ้เนี่ยยกหน้าแน่นะครับแล้วก็เวลาตีตูดเนี่ยมันดีดขาหลังนะมันไม่ค่อยยอมนะครับแล้วตอนนี้มันตัวสูงขึ้นตัวยาวขึ้นนะครับ นี่เห็นไหมกวนตีนโอ้ยเดี๋ยวมากัดกล้องนี้เดี๋ยวก็เตะก้านคออ่าก็โอเค ก็ฝากไว้แค่นี้แล้วกันเดี๋ยวเราไปดูข้างบนดีกว่านะเออไปดูเทรลเลอร์กันว่าหน้าตาเป็นยังไง แววแววแววนี่นะครับ คือเทรลเลอร์ มัจฉาจอมป่วนนะครับ อันนี้ไม่ใช่เหยี่ยวนี่คือนกฟินิกซ์นะครับดูให้ดีๆนะครับ <laughs> บางว่าจะบอกว่าเป็นเหยี่ยวยังไม่ได้เดิมลูกตาเลยนะครับถ้าถึงงอเฮงเนี่ยมันจะมีลูกตานกไม่มีลูกตานกตาบอดนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวเราจะต้องเติมลูกตาไปแกะสติกเกอร์แปะเข้าไปนะครับทีนี้ รถเทรลเลอร์เรานะครับเราก็จะมีมุ้งนะครับเย็บมุ้งไว้นะครับกันนะครับมันจะมีเรื่องนะครับอ่าเวลามาลงแมลงอะไรเงี้ยแล้วก็เวลา เขาถามตามด่านปศุสัตว์นะครับว่าการเคลื่อนย้ายมีมุ้งไหมนะครับแล้วก็ผมก็เย็บมุ้งนะครับเรียบร้อยนะครับเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็ไม่มีอะไรยังไง นี่นะครับ แล้วท้ายเนี่ยก็จะเป็นมุ้งตัวนี้นะครับเดี๋ยวดึงมาปิดได้นะครับอ่าเลขทะเบียนงวดนี้นะงวดงวดนี้ที่จะออก <laughs> ใครเจอก็ทักทายได้นะพรุ่งนี้เดินทางแล้วนะครับแล้วนี่เรามาดูอันนี้ดีกว่า เรามาดูตรงนี้ดีกว่านี่คือนะครับสิ่งที่ได้มาเอกสารนะครับ ก็เป็นใบอนุญาตทำการค้าหรือหากำไรในลักษณะคนกลาง ซึ่งสัตว์นะครับซึ่งความจริงแล้วเนี่ยใบเนี้ยมันเป็น เขาเรียกว่าใบรอสิบนะครับในการที่จะทำการเคลื่อนย้ายขนย้ายสัตว์นะครับอ่า อันนี้คือหนึ่งนะครับแล้วก็ทีนี้ ส่วนเอกสารอีกตัวหนึ่งก็คือ นี่ เขาออกให้จากกรมปศุสัตว์นะครับก็คือ สามารถเคลื่อนย้ายได้นะครับอ่าปุ๊บปุ๊บปุ๊บนี่ครับม้า อ้าวทำไมเป็นวอมบัตอ่ะ มันเป็นเทเลเบตนะเพศเมียนะครับ เขียนผิดนะเนี่ย นะครับแล้วก็ เออ ระบุผิดนะครับอันนี้โดนไปอันนี้โดนไปสองร้อยนะ แล้วก็ แล้วก็จะเป็นเอกสารนะครับอันนี้ก็ จะเป็นม้านะครับพันม้าชนิดม้านะครับ อ่าการเคลื่อนย้ายนะครับเข้าออกนะครับอ่าตัวนี้เนี่ยก็ต้องมีอันนี้สำหรับให้เจ้าหน้าที่นะครับหรือด่านทหารนะครับเพราะว่า Maesot มีด่านทหารอยู่ก็ต้องให้ไปนะครับ เขาน่าจะไม่รู้จักเทเลเบตนะครับน่าจะรู้ แล้วก็ดันใส่วอมบัตไม่เป็นไรนะครับไม่ใช่ปัญหาโอเค ก็ถือว่าเอกสารเป็นที่เรียบร้อยนะครับ อ่าที่กรมปศุสัตว์ Maesot ใจดีมากนะครับคนที่ประสานงานเรื่องม้าให้นะครับก็ต้องขอชมเชยเผื่อวันหนึ่งเขาจะเปิดเข้ามาดูในช่องของเรา <laughs> อันนี้เรื่องจริงๆต้าต้าน่ารักมากนะครับก็ เดี๋ยวเราก็จะ ทำการตัดหญ้าให้ม้าละเพราะว่าให้เจ้าขวัญได้กินหญ้านะครับเพราะว่าตอนนี้เป็นเวลาประมาณเกือบหกโมง ก็จะต้องส่งลูกไปแล้วนะครับพรุ่งนี้เช้านะครับเดินทางวันที่ยี่สิบเอ็ดกันยานะครับก็เดี๋ยวจะตัดหญ้าแพงโกล่าให้นะครับหญ้าสวยๆนั่นเลย เพราะว่าเวลาไปอยู่ฟาร์มแล้วเนี่ยมันไม่ได้กินแน่ๆนะครับอ่า แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับก็จะโดนกินแต่หญ้าแพงโกล่าแห้งนะครับแล้วก็ทีเนี้ยผอมแน่ๆนะครับก็โอเคปล่อยไปดัดสันดานสักหน่อยนึงนะครับอยู่ที่นี่กินหญ้ากินอะไรก็ชอบเขี่ยหญ้าทิ้งงัดหญ้าทิ้งนะครับ ไปอยู่ที่นู่นมันจะได้รู้ว่าหญ้าทุกเส้นมีค่านะครับเออให้มันไปอยู่สถานกักสันดานสักแป๊บนึงโอเคนะจ๊ะ